ม่อนตัวอะไรมา เพื่อนม่อนเยอะจังเลย เพื่อนม่อนเยอะจริงๆ หน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย วิ่งชนขายายเลยม่อน จะสู้เขาไหวไหมตัวแค่เนี้ยฮะ จะสู้เขาไหวเหรอ ไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วนู่นมันไปแล้ว ตัวเท่ามด ทำเก่งทำเก๋า วิ่งชนขายาย เอาเรื่องนะ ม่อนนี่เอาเรื่องนะครับ ดกเอาเรื่อง มีเมฆเป็นส่วนมากวันนี้เหมือนฝนจะตก มาดูมะม่วง ขมิ้นแก้วขมิ้น ยายเงินซื้อมาสองต้นเป็นตัวจริงอยู่ต้นหนึ่ง ขมิ้นปลอมอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้แก้วขมิ้นปลอม ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไร เป็นหน่วยดกนะแต่ว่า มันปีมันมีเยื่อข้างในเยอะ กินดิบก็แข็งกินสุกก็มีเยื่อ ปะผ่าออกเป็นเยื่อ เป็นเยื่อเป็นใยเนาะใย เยื่อมะม่วงอะ ไม่อร่อยเลยแล้วก็ไม่เหลืองไม่ใช่แก้วขมิ้น มะม่วงปลอมก็มี ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไร เนี่ยเป็นเต็มต้นเลย เป็นนอกฤดู ต้นโน้น ที่อยู่ตรงโน้นที่ถ่ายให้ชมบ่อยๆอันนั้นแก้วขมิ้นจริง ลูกใหญ่ใหญ่ มะม่วงนี่ปลูกไม่ยาก ซื้อมาปีหนึ่งก็ได้กินลูกแล้ว มะม่วงตอน พาน้องม่อนมาเล่นตอน มาวิ่งออกกำลัง คลายเครียดเนาะอยู่อยู่แต่ในบ้าน น้องม่อน อยู่แต่ในบ้านครับ อันนี้ต้น ส้มโอ ต้นใหญ่แล้วแต่ยังไม่มีลูกถ้าถ้าเป็นมะม่วงก็มีไปแล้วเนาะ ต้นขนาด ซุ้มทุเรียน บ้านบ้านยายเงินปลูกทุเรียนยากยากปลูกไม่ได้กิน อย่าลุกขึ้นมา บางที่ก็อาจจะมียาฉีดยาฆ่าหญ้าด้วย ไม่งั้นไม่ไหว ตัดก็ไม่ไหว ต้องฉีดบ้าง เพราะว่าปีนี้ฝนดี ฝนตกบ่อย หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ ม่อนม่อน ม่อนม่อน หมาน้อยดุครับ หมาน้อยพันธุ์ดุ เย็นสบายชอบนอน ชอบนอนหญ้าครับ ม่อนชอบนอนหญ้าครับมันเย็น เลี้ยงหมาน้อยไปแก้ง่อม ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ตรงโน้นวัว วัวบ้านลุง ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงวัวได้อยู่ อีกไม่นานก็จะดีไถนาทำนากันอีกแล้ว บรรยากาศดีๆวันนี้ลมโชย เย็นสบายดูใบไม้นี่ ลมเย็นสบายชายทุ่ง เย็น ลมพัดขนปลิว เย็นสบายชายทุ่งครับ <laughs> หมาก็มีชีวิต ลูกผักกระถินนี่มันดกดกเนาะ เม็ดก็เยอะ เดี๋ยวก็ร่วงหล่นขึ้นเต็ม ขยายพันธุ์หน้าดูผักกระถิน ก็ชมบรรยากาศนะคะ